ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ผม David Chang นะครับ วันนี้ผมอยากจะขอแนะนำท่าประกอบ สิบสาม ท่าจากจดหมายเปาโลนะครับ พี่น้องเรารู้ว่าจดหมายเปาโลมีทั้งหมด สิบสาม เล่มนะครับ อยู่ในส่วนกลางของพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาใหม่มีพระธรรม ยี่สิบเจ็ด เล่มด้วยกันนะครับ เริ่มต้นด้วยพระกิตติคุณ สี่ เล่ม แล้วก็พระธรรมกิจการ หลังจากนั้นก็คือพระธรรมโรมก็คือจดหมายจากอาจารย์เปาโล สิบสาม เล่มนะครับ ผมอยากจะแนะนำท่าประกอบเพื่อจะให้เราจดจำเนื้อหาสำคัญจดจำหัวข้อของพระธรรมแต่ละเล่มจากอาจารย์เปาโลนะครับ ช่วงแรกผมจะขออธิบายสั้นๆ แล้วก็สุดท้ายให้เราทบทวนท่าประกอบด้วยกันนะครับ เล่มแรกของ อาจารย์เปาโลก็คือพระธรรมโรมนะครับ หัวข้อคือข่าวประเสริฐที่ยอดเยี่ยมนะครับข่าวประเสริฐคือหัวข้อคือหัวใจสำคัญของพระธรรมโรมนะครับ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะรับความรอดและข่าวประเสริฐก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทำให้เรามีความมั่นใจในการประกาศด้วยนะครับ หัวข้อของหนึ่งโครินธ์ก็คือปัญหาคริสตจักรนะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับเราเห็นปัญหามากมายในคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบผู้นำการขัดแย้งระหว่างสมาชิกนะครับมีการฟ้องร้องกันรวมทั้งการอวดตัวในการใช้ของประทาน ผมเชื่อว่าคริสตจักรโครินธ์นะครับทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกปวดหัวนะครับนั้นหัวข้อคือปัญหาคริสตจักร แต่สองโครินธ์นะครับเราเห็นหัวข้ออย่างหนึ่งก็คือพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอ ไม่ว่าเราจะได้พบปัญหาในคริสตจักรอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์เปาโลรู้เคล็ดลับในการรับใช้พระเจ้าก็คือรับพระคุณจากพระองค์ เมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกอ่อนกำลัง เมื่อเวลานั้นท่านได้รับฤทธานุภาพจากพระเจ้าและไม่ว่าเราจะต้องพบกับปัญหาอะไรในการรับใช้พระเยซูคริสต์ทรงให้พระสัญญากับอาจารย์เปาโลและกับพวกเราว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอนะครับ หลังจากนั้นมี สี่เล่มนะครับที่มีเนื้อหาคล้ายกันมีความยาวคล้ายกันก็คือกาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปีกับโคโลสีนะครับ พระธรรมกาลาเทียมีหัวข้อธรรมบัญญัติ หรือความเชื่อนะครับ พี่น้องเราจะพึ่งพาธรรมบัญญัติพึ่งพาความดีของเราเองหรือพึ่งพาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในการรับความรอด เอเฟซัสนะครับหัวข้อคือยิวกับต่างชาติรวมเป็นหนึ่งนะครับ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเรื่องสำคัญในคริสตจักรนะไม่ว่าจะเป็นยิวกับต่างชาติ และคริสเตียนกับพระเยซูคริสต์ก็รวมเป็นหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์นะเหมือนท่าอธิษฐานแบบนี้นะครับชีวิตอยู่ในพระคริสต์ทำให้พระเจ้าพอพระทัยทำให้คำอธิษฐานของเราได้รับคำตอบนะครับ และหัวข้อจากพระธรรมฟิลิปปีก็คือเหตุผลแห่งความชื่นชมยินดีนะครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกทุกข์ใจนะครับให้เราทบทวนพระธรรมฟิลิปปีนะครับเราจะพบเจอเหตุผลมากมายที่ทำให้เราสามารถชื่นชมยินดีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ หัวข้อจากโคโลสีคือพระคริสต์ทรงเป็นเอกนะครับพระเยซูคริสต์เป็น number one นะครับการเติบโตของชีวิตคริสเตียนต้องมาจากการพึ่งพาพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับพระคริสต์ทรงเป็นเอกในชีวิตของเราในคริสตจักรของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับพระธรรมหนึ่งและสองเทสโลนิกาก็จะมีอนาคตศาสตร์นะครับพูดถึงพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา หนึ่งเทสโลนิกานะครับมีหัวข้อถูกรับขึ้นไปนะครับถูกรับขึ้นไปกับพระเยซูคริสต์นะครับ สองเทสโลนิกาให้เราระวังปฏิปักษ์พระคริสต์ระวังศัตรูของพระเยซูคริสต์ที่จะมาในวาระสุดท้ายมาเพื่อล่อลวงมาเพื่อจะชักชวนคริสเตียนให้หลงทางนะครับสี่เล่มสุดท้ายจากจดหมายเปาโลนะครับคือคำกำชับจากอาจารย์เปาโลสู่น้องเลี้ยงของเขานะครับ และเป็นคำกำชับคำหนุนใจพวกเราที่เป็นผู้รับใช้ด้วยนะครับ หนึ่งทิโมธีให้เราต่อสู้อย่างเต็มกำลังนะครับ ผู้รับใช้ทั้งหลายที่รู้สึกท้อใจนะครับให้เราพึ่งพาพระคุณของพระองค์ต่อสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อข่าวประเสริฐสองทิโมธีจงประกาศพระวจนะ ในทุกฤดูกาลทุกเวลาให้เราประกาศข่าวประเสริฐประกาศพระวจนะของพระเจ้า ทีดัส จงแต่งตั้งผู้นำนะครับอย่ารับใช้พระเจ้าอย่างโดดเดี่ยวให้เราหาทีมให้เรามอบหมายหน้าที่ให้ผู้ปกครองให้ผู้นำทั้งหลายรับผิดชอบต่อไปนะครับ ฟิเลโมนให้เราคืนดีกันนะครับเนื้อหาของฟิเลโมนก็คือโอเนซิมัสเป็นทาสที่หนีออกจากบ้านและฟิเลโมนก็เป็นเจ้านายนะครับแต่เปาโลอ้อนวอนให้ฟิเลโมนต้อนรับโอเนซิมัสนะครับให้ทั้งสองฝ่ายคืนดีกันนะครับ เช่นเดียวกันคริสเตียนที่หันหลังต่อกันนะครับที่ขัดแย้งกันให้เราคืนดีกันเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เอาละครับนี่คือเนื้อหาจากจดหมายสิบสามเล่มของอาจารย์เปาโล ให้เราจดจำ โดยการทำท่าประกอบด้วยกันนะครับ พระธรรมโรม ข่าวประเสริฐ ที่ยอดเยี่ยม ข่าวประเสริฐที่ยอดเยี่ยม พระธรรมหนึ่งโครินธ์ปัญหาคริสตจักร ปัญหาคริสตจักร สองโครินธ์ พระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอ พระคุณเพียงพอ กาลาเทีย ธรรมบัญญัติ หรือความเชื่อ เอเฟซัส ยิวกับต่างชาติ รวมเป็นหนึ่ง ฟิลิปปี เหตุผลแห่งความชื่นชมยินดี โคโลสี พระคริสต์ทรงเป็นเอก หนึ่งเทสโลนิกาถูกรับขึ้นไปถูกรับขึ้นไป สองเทสโลนิกา ระวังปฏิปักษ์พระคริสต์ หนึ่งทิโมธี จงต่อสู้อย่างเต็มกำลัง สองทิโมธีจงประกาศพระวจนะ ทีดัสจงแต่งตั้งผู้นำ ฟิเลโมนจงคืนดีกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับให้เรามีโอกาสทบทวนเนื้อหาสาระในจดหมายต่างๆของอาจารย์เปาโลและผมเชื่อว่าเราจะเจริญเติบโตในชีวิตฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เกิดผลมากขึ้นถวายเกียรติแด่พระองค์มากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ